สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่เจ๊แอนก็หาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะค่ะ ตามฤดูกาลเนาะ สิเป็นปลายๆ ฤดูกาลแล้วค่ะ เพราะว่าย่างหาจนว่าค่ะ เมื่อย แต่ว่าก็โดนๆ พ้อเห็ดดอกหนึ่งค่ะ ย่างลางเทื่อเป็นกิโล เริ่มหายากแล้วค่ะพี่น้อง ก็พี่น้องอาจสิเห็นเจ๊แอนได้นะคะ แต่ละมื้อได้เกือบทุกมื้อก็จริงค่ะ แต่ว่ามันเริ่มน้อยแล้วค่ะ เริ่มสิหายากแล้วค่ะ เริ่มสิได้ปิดฤดูกาลของเห็ดปวกขาวแล้วก็เห็ดปวกแดง หรือว่าทางบ้านอื่นเพิ่นก็สิเอิ้นเห็ดปวกไฟหรือว่าเห็ดปวกฟานเนาะค่ะ แล้วก็เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกดอกใหญ่นะคะพี่น้อง ก็เริ่มสิหมดแล้วค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยได้แล้วค่ะ แต่ว่าก็มีบ้าง ก็บ่โชคดีอีหลีก็สิบ่เจอเนาะค่ะ ก็คือสิได้ปิดฤดูกาล เหลืออีกอยู่เห็ดเดียวค่ะพี่น้อง ที่ยังเป็นความหวังของวิถีอีสานเฮาก็คือเห็ดปวกสายน้ำค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางบ้านอื่นบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังเนาะ แต่ว่าแอนนี่สิเอิ้นเห็ดปวกสายน้ำค่ะ เป็นเห็ดที่หมู่ใหญ่ แต่ว่าเป็นเห็ดปวกดอกน้อยค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาสิหมู่ใหญ่แฮงเป็นร้อยๆ ดอกค่ะ แต่ว่าดอกเล็ก แต่ว่าเจ๊แอนมักกินค่ะ เพราะว่ามันหอม เห็ดปวกสายน้ำนี่สิเป็นเห็ดที่หอม แล้วก็ดอกน้อยๆ แกงนี่หอมค่ะ หวาน ก็รอพบกันในอีกปิดฤดูกาลของเห็ดปวกสายน้ำค่ะ ตอนนี้บ้านเจ๊แอนยังไม่เกิดนะคะ แต่ว่าเห็ดปวกทั่วไปหรือว่าเห็ดทั่วไปในป่าก็คือสิเริ่มหมดแล้วค่ะ ก็ปิดฤดูกาลของเห็ดทั่วไปไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ส่งกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ